จ้ารอหลานก่อนจ้ะ จ้ะ
อืม
จ้ะเดี๋ยวนั่งรอขอบคุณค่ะ อยู่มั่นขวัญยืนนะคะ เย็นเป็นสุข
จากไหนยายนี่มาจากไหน
สังขะจ้ะ จ้ะ
อ๋อ
อยากมาเห็นเนาะแผ่นดินของเราเนาะ
อยากอยาก อืม
จ้ะ
มาให้
ประเทศไทยของเราก็อยากเราอยากมาเห็น จ้ะ
ให้กำลังใจทหารไงบ้าง
จะให้กำลังใจทหารสู้ๆ
อืม
ยากอะ มันยากเว้ยเหมือนง่ายนะแต่โคตรยาก
ยายเดินไม่ได้เนาะนี่หรือยังไง
จ้ะ
ปวดขาอ๋อไกล
จ้ะ
ขาไม่แข็งแรงใช่ไหมครับ
จ้ะตาไม่
อืม
อ่อนเพลีย จ้ะ
รถอยู่ไหนครับ
จ้ารอหลานก่อนจ้ะ จ้ะ
อืม
จ้ะเดี๋ยวนั่งรอขอบคุณค่ะ อยู่มั่นขวัญยืนนะคะ อยู่เย็นเป็นสุข
จากไหนยายนี่มาจากไหน
สังขะจ้ะ จ้ะ
อ๋อ
อยากมาเห็นเนาะแผ่นดินของเราเนาะ
อยากอยาก อืม
จ้ะ
มาให้
ประเทศไทยของเราก็อยากเราอยากมาเห็น
อืม อืม
จ้ะ
ให้กำลังใจทหารไงบ้าง
จะให้กำลังใจทหารสู้ๆจ้ะสู้ๆของเราเองไม่ใช่ของเขาเป็นของเรา
อืม อืม อืม
จ้ะ ก็อยากมาเห็นสู้ๆเหมือนในทหารอย่างนี้แหละจ้ะ
อืม อ่ะพี่มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อผมมาจากเชียงใหม่ครับพอดีมา
อ๋อ
อ่าทำงานแล้วก็มาแวะเที่ยวให้กำลังใจ
อืม
พี่ๆทหารนะครับ
อืมอยากเชิญชวนมาเที่ยวความงดงามยังไงบ้าง
ก็ให้ เชิญชวนเอ่อคนไทยนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ จะได้พี่ๆเขาจะได้มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
อืม อืมบรรยากาศข้างในเป็นไงบ้างพี่สวยไหม
วันนี้ก็สวยอยู่ครับ แล้วก็คนก็เยอะนะครับวันนี้
อืมอยากมาเที่ยวแล้วก็อุดหนุนสินค้าชายแดนยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกครับอ่าก็ ชวนอ่าคนไทยนะครับก็มาเที่ยวกันนะครับ จะได้ อ่าพี่พี่พี่ทหารจะได้มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ให้กำลัง